ครับและในวันนี้นะครับ ได้เห็นท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมานะครับเพื่อที่จะร่วมในพิธีเปิด ในกิจกรรมวันนี้นะครับ ทั่วทั้งภาคอีสานทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัด เจ็ดสิบหก เขตพื้นที่การศึกษานะครับมาเพื่อที่จะร่วมในพิธีเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่
ค่ะ
หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในลำดับนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านวัฒนาพุทธิชาติตัวแทนพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษกล่าวต้อนรับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้บนเวทีขอกราบเรียนเชิญครับ ครับและในลำดับนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่งนะครับท่านว่าที่ร้อยตรีดรทวีศักดิ์นามศรี
ค่ะ ค่ะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ท่าน
มัธยมศึกษาเขตยี่สิบแปดศรีสะเกษยโสธรค่ะท่านพัฒศาสตร์มาสกุลค่ะ
ครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่นะครับท่านเสนีเรืองฤทธิ์ราวีครับ
เรียนเชิญ การศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษค่ะท่านดรเกตอรอินทร์พิทักษ์โคชยากุลค่ะ
ครับขอเรียนเชิญรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสองนะครับท่านสุริพาสศรีหวงศ์ครับ
ค่ะเรียนเชิญท่านรักษาราชการผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสามค่ะท่านว่าที่ร้อยตรีสำรวยนกงามค่ะ
กับเรียนท่านดรอำนาจวิทยานุวัฒน์เลขาธิการ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะผู้บริหารของสพททุกท่านนะครับที่ท่านได้กรุณา เดินทางมาเป็นประธานและก็เดินทางมาเยือนจังหวัดศรีสะเกษของพวกเรา ท่านพรศักดิ์เจริญประเสริฐอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านสสนายแพทย์จาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์และก็ทาง ท่านรองนายกอบจ ท่านผู้บริหารการศึกษา ทั้ง ยี่สิบ จังหวัดนะครับรวมทั้งคณะครูอาจารย์ นักเรียนทุกท่านนะครับวันนี้ ผมก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนทุกท่านว่า ไม่ทราบว่าจะเป็นความกังวลใจความดีใจความปลื้มใจ ของเรา ไม่รู้อะไรจะเริ่มต้นก่อน นะครับ สิ่งที่ผมได้กล่าวมาใน ท่วงทำนองที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่ ก็คืองานนี้เป็นงานที่ใหญ่มาก งานนี้เป็นงานที่มีความสำคัญมาก เพราะถือว่าเป็นงานระดับชาติระดับประเทศ ซึ่งใครที่ได้ผ่านเวที ในงานนี้เมื่อกลับไปก็ถือว่าได้ผ่านการประกวดการแสดงผลงานในเวทีแห่งนี้ พวกเราทำงานร่วมกันด้วยตระหนักว่าเมื่องานใหญ่งานมีที่มีความสำคัญ เราก็ย่อมมีความกังวลเป็นธรรมดาว่าเราจะจัดงานได้สมบูรณ์พร้อมหรือไม่ คณะผู้บริหารการศึกษาซึ่งยืนอยู่ข้างหลังนี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทำให้ผมได้มีโอกาสแม้จะเดินทางย้ายมา ไม่ถึงสองเดือนแต่มีความคุ้นเคยและทำงานกันในภาวะ ซึ่งมีระยะเวลาดำเนินการร่วมกันทำให้รู้สึก คุ้นเคยกันยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันจังหวัดศรีสะเกษทุกภาคส่วนเอง ไม่ว่าจะเป็นภาคการเมืองภาคเอกชนภาคราชการหรือภาคพี่น้องประชาชนเราตกลงกันว่า สำหรับงานวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ ธันวาคมซึ่งเป็นงานสำคัญนี้ พวกเราจะเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ในการที่จะดูแล คณะผู้บริหารการศึกษาผู้บริหารสถานศึกษารวมทั้งลูกๆนักเรียนของพวกเราให้ถือว่าท่านทั้งหลายนั้นคือแขก วี ไอ พี ที่มาเป็นอาคันตุกะของพวกเรา เราตั้งใจว่า เมื่อก้าวย่างเข้ามาสู่จังหวัดศรีสะเกษ ท่านจะต้องไม่มีความทุกข์ในเรื่องใดไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการอยู่อาศัยไม่ว่าการเก็บไข้ได้ป่วย ท่านจะต้องมีแต่ความสุขกับบรรยากาศของจังหวัด และการทำงานของพวกเรา ถึงเวลานี้ครับพวกเราก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน ร่วมกันในตลอดระยะเวลา ทำให้เรามีความสุขใจ นะครับที่เห็นภาพอาคันตุกะผู้มาเยือนโดยท่านประธานและคณะผู้บริหารการศึกษาคณะครูอาจารย์จาก ยี่สิบ จังหวัด สิบเก้า จังหวัด ของพวกเราได้เดินทางมาอยู่ใต้ชายคาเมืองศรีสะเกษของพวกเรา ในนามของจังหวัดศรีสะเกษครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน สิ่งไหนซึ่งเป็นอุปสรรคที่ขาดตกบกพร่อง ผมในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัด ขอน้อมรับแต่เพียงผู้เดียว สิ่งใดที่เป็นท่านชื่นชอบชื่นชมผมขอยกความดีให้กับทีมงานผู้บริหารการศึกษาของผม และก็พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคประชาสังคมของผมที่เขาได้ตั้งใจรวมทั้งภาคการเมืองต่างๆซึ่งคอยให้กำลังใจกับพวกเรา เราหวังว่า ในระยะเวลาสามวันอาจจะสั้นสำหรับภารกิจในการที่ท่านได้มาเยือนจังหวัดศรีสะเกษ แรงปรารถนาของพวกเราร่วมกันในการทุ่มเทการจัดงาน คือการที่ท่านจะได้มีโอกาสได้กลับมาเยือนจังหวัดของเราอีกครั้งหนึ่งหรือหลายๆครั้ง และก็มาสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ดินแดนแห่งปราสาทขอม หอมกระเทียมดีมีสวนสมเด็จเขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรม มีโอกาสมิถุนาเมษามาสัมผัสกับรสชาติของทุเรียนที่อร่อยที่สุดในโลก เปลือกบาง เนื้อเนียน กรอบนอกนุ่มใน ไร้เส้นใยกลิ่นหอมบริสุทธิ์ดุจดอกลำดวนอันเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ประจำเมืองของพวกเรา มาลิ้มลองกับไก่ย่างไม้มะดันแห่งเดียวในโลก คือไม้มะดันไก่ย่างห้วยทับทันที่มีความฉ่ำความหวานความหอมความกรอบของเนื้อไก่ ทุกสิ่งทุกอย่างเราพัฒนาสู่การที่เป็นสินค้าโอท็อป วันเวลานี้เสื้อผ้า เขาเรียกว่าแซวนะครับที่เมื่อสักครู่น้องๆชุดฟ้อนได้แต่งแต่ตอนนี้เรามีการพัฒนาทางธรรมชาติครับ ทุกอย่างมี story เรากำลัง เปิดตัวผ้าใหม่จากการ ไม่ว่าจะเป็นไม้มะดัน ซึ่งเป็นไม้ไก่ย่าง และเป็นไม้ธรรมชาติ ถ้าท่านใดได้สวมใส่เสื้อไม้มะดัน อาชีพการงานของท่านจะเลื่อนขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันดันขึ้นไป ทุเรียนภูเขาไฟ เรามีทุเรียนภูเขาไฟ เมื่อสักครู่เป็นผ้าสีมะดัน เรามีผ้าย้อมสีลาวา เอาดินลาวาไม่ใช่ว่าลาวาเป็นความร้อนครับ เมื่อลาวาเย็นเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์เราถึงปลูกทุเรียนได้อร่อยที่สุดในโลก เพราะนั้นใครใส่เสื้อสีลาวาชีวิตท่านจะมีแต่ความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ เรามีเสื้อสีดอกไม้ประจำเมืองคือดอกลำดวน เราเอาเปลือกดอกลำดวนมาย้อมเป็นเสื้อผ้า ดอกลำดวนหอมอ่อนๆเป็นสัญลักษณ์ของผู้สูงอายุ เราไม่ใช่ว่าท่านใส่แล้วท่านจะแก่ครับแต่ท่านจะอายุยืนครับ เรามีเสื้อ สีกุลา เราเอาดินแดน แห่งทุ่งกุลาเอาดินมาย้อม ทุ่งกุลาในวันนี้เป็นทุ่งกุลาที่ ท้องทุ่งที่ปลูกข้าวหอมมะลิอร่อยที่สุดในโลกหอมที่สุดในโลกครับ ชีวิตท่านก็จะมีแต่ความหอมหวนและอร่อย นะครับเพราะฉะนั้นท่านเลือกสรรได้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมสี่ชนเผ่าลาวเขมรสวยเยอไม่ว่าจะเป็นเรื่องผาหมออีแดงนะครับที่ท่านมาสัมผัสทะเลหมอกต้องการท่านทั้งหลายครับได้มาเยือนอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราลงมาสนามเพื่อที่จะแข่งขันแสดงความรู้ความสามารถแต่วันข้างหน้าท่านมาว้าวมาคู กับการท่องเที่ยวของศรีสะเกษครับในนามพวกเราชาวศรีสะเกษครับผมเป็นขอเป็นตัวแทนพี่น้องชาวศรีสะเกษ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นคนครับขอต้อนรับท่านประธานท่านเลขาธิการคณะผู้บริหาร รวมทั้งท่านรองผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับและคณะซึ่งท่านมารับธงต่อในการเป็นเจ้าภาพต่อไปนะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับที่ได้กรุณามาเยือนศรีสะเกษของพวกเรานะครับและเมื่อท่านเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพศรีสะเกษขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ใครขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะท่านวัฒนาพุทธิชาตินะคะสุดยอดพ่อเมืองในดวงใจของชาวศรีสะเกษทุกๆคนเลยค่ะ นี่คือความยิ่งใหญ่ของงานภายใต้สโลแกนที่ว่า เด็กอีสานรักถิ่นสืบศิลป์หัตถกรรมเลิศล้ำรอบรู้ก้าวสู่สากลนะคะ เพื่อเป็นการประกอบพิธีเปิดและมอบธงสัญลักษณ์ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหารระดับสูงและก็จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยเฉพาะ ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านดร.อำนาจวิทยานุวัฒน์ค่ะลำดับนี้ ได้ชมวีดิทัศน์ เชิญค่ะ
ดร.อำนาจ วิชยานุวัฒน์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ นักการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการภาคภูมิใจ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีเอกพละศึกษาวิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์และศึกษาศาสตร์บัณฑิตวิทยาลัยรำไพพรรณีระดับปริญญาโทบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาระดับปริญญาเอกการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยวลัยอลงกรณ์ ด้วยความเป็นนักการศึกษามืออาชีพความรู้ความสามารถและความตั้งใจได้โอกาสเสริมสร้างพัฒนาการศึกษาไทยดร.อำนาจ วิชยานุวัฒน์เคยได้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานนทบุรีเขตสองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาการศึกษาเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้เชี่ยวชาญด้านวิจัยพัฒนาคุณภาพการศึกษานักวิชาการศึกษาเชี่ยวชาญผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐานผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการภาคสิบเอ็ด ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการภาคสิบสี่ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเขตตรวจราชการที่สามและเก้าผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการภาคสามผู้นำและหัวหน้ากลุ่มขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองกระทรวงศึกษาธิการและรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ การศึกษาไม่มีที่สิ้นสุดด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจใฝ่เรียนรู้การศึกษาเพิ่มเติมในการเข้ารับการอบรมหลักสูตรการบริหารการจัดการความมั่นคงแห่งชาติบมช.รุ่นที่สองสำนักข่าวกรองแห่งชาติสำนักนายกรัฐมนตรีหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการบริหารงานภาครัฐและกฎหมายมหาชนรปม.รุ่นที่สิบสถาบันพระปกเกล้าหลักสูตรนักปกครองระดับสูงนปส.รุ่นที่หกสิบวิทยาลัยมหาดไทยกระทรวงมหาดไทย หลักสูตรป้องกันราชอาณาจักรวปอรุ่นที่ห้าสิบเจ็ดวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรกระทรวงมหาดไทยหลักสูตรการบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมภาครัฐร่วมเอกชนบรอรุ่นที่สามวิทยาลัยการตำรวจหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและ ทุจริตระดับสูงนยปสรุ่นที่แปดสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหลักสูตรนักบริหารการงบประมาณระดับสูงรุ่นที่สี่สำนักงบประมาณ หลักสูตรการบริหารราชการแผ่นดินตามกรอบการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองปยปรุ่นที่สองสำนักงานกพหลักสูตรผู้ตรวจราชการระดับกระทรวงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลักสูตรรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรอสรุ่นที่ห้าและหลัก งานด้านกฎหมายภาครัฐระดับสูงรุ่นที่เจ็ด
ด้วยน้ำใจผ้าไหมดีที่บึงบูร
คือพลังผลักดันให้เด็กอีสานคืนถิ่นสืบสานงานศิลปหัตถกรรม คือผู้นำเลิศล้ำรอบรู้ คือครูผู้ชี้ทางนำการศึกษาก้าวสู่สากล
ของกระเทียมดีก็มีกายกองพวกเราพี่น้องที่ทอง
ครับใน ที่การคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านดร.อำนาจวิชยานุวัฒน์ประธานในพิธี ประจำแท่นรับรายงานบนเวทีขอกราบเรียนเชิญครับ และขอเรียนเชิญคณะผู้ติดตามจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
อันประกอบด้วยท่านวลาเรือนชัยวงศ์นะคะผู้อำนวยการสำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียนค่ะ
ครับท่านดรภูธรจันท ศูนย์ ศูนย์โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับ
ท่านเกรียงศักดิ์สังชัย
นะครับผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมกิจกรรมนักเรียนครับ ครับท่านสุวิทย์บึงบัวนะครับผู้อำนวยการศูนย์การพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีทางการศึกษาทางไกลนะครับ ท่านวุฒิศักดิ์เหล็กคำ นักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ครับท่านดรทีพวังพวังขนันครับ
และในลำดับนี้ค่ะใครขอเรียนเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีดรทวีศักดิ์นามศรีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่งในนามของคณะกรรมการจัดงาน ได้กล่าวรายงานการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จังหวัดศรีสะเกษและขอเรียนเชิญ คณะกรรมการจัดงานดังมีรายนามต่อไปนี้บนเวทีค่ะท่านพัฒศาสตร์มาสกุลผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบแปด
ครับในลำดับนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านที่มาจากสพฐนะครับท่านสุรศักดิ์อินศรีไกลนะครับที่ปรึกษาด้านนโยบายและแผนครับ และก็ท่านพนัสบุญวัฒนท่านพนัสบุญวัฒนสุนทรนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนากิจกรรมนักเรียนนะครับทั้งสองท่านเรียนเชิญครับ ครับและเรียนเชิญท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่นะครับท่านเสนีเรืองฤทธิ์ราวีครับ ครับท่าน ท่านผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดศรีสะเกษนะครับ